ทุกคน เราพิมพ์ไมวันนี้เราพามากินสุกี้นินจา แต่วันนี้เรากินแบบปิ้งย่างนะ สาขาท่าพระ เราตื่นเต้นอีกแล้วอ่ะ ครั้งแรกอีกแล้ว ตามเรามาเลย ปิ้งย่างขึ้นไปที่ชั้นสองนะ โอ้โห ขึ้นมานี่ นึกว่าอยู่โรงแรมเถอะ สวยงาม เคาน์เตอร์บาร์สวยมากเลย เพื่อนๆดูสิ ไม่ว่าจะเป็นต๊อกบกกี ยำสาหร่าย กุ้งทอด หูแต่ละอย่างนะ อร่อยมากเลย หมูสามชั้นย่างหอมๆเหลืองๆอื้อหือสุดยอดสุดยอด <laughs> แต่ที่สุดยอดนะ เราอะชอบมากเลย มันหมูย่างจ้า ทอดเกียมเกียมหอมหอมเหลืองเหลืองอืมจิ้มน้ำจิ้มละลายในปากมันเยิ้มเยิ้มสุดยอด <laughs> แต่ที่ the best สุดนะ น้ำเก๊กฮวยร้อนครั้งแรกอีกแล้วอ่ะ โอ้โห โล่งคอ หวานน้อยๆ อันนี้ยอมยอมยอมดีดีดีเลิศเลิศเลิศ the best สุดๆ